กีบเท้าโคทำหน้าที่คล้ายรองเท้าของมนุษย์ คือป้องกันอันตรายหรือสิ่งที่อาจทำให้เกิดความเจ็บปวดแก่เท้า และแบกรับตัวโคซึ่งมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 400-600 กิโลกรัม แต่สิ่งที่แตกต่างจากรองเท้าคือ เมื่อกีบมีลักษณะผิดปกติ หรือเกิดความเสียหาย โคจะไม่สามารถเปลี่ยนกีบเท้าได้ กีบเท้าโคมีลักษณะเหมือนเล็บเท้าของมนุษย์ที่สามารถงอกยาวได้และเป็นส่วนที่แข็ง เกิดจากเนื้อเยื่อสร้างกีบของนิ้วเท้าที่สร้างออกมาตลอดเวลา หากโคอยู่ในสภาวะเครียด ตั้งท้อง ขาดสารอาหาร ได้รับสารอาหารมากเกินไป อยู่ในคอกที่แคบเกินไป พื้นคอกอ่อนนุ่ม มีมูลโคสะสม ขาดการทำความสะอาด เป็นสาเหตุของการสร้างเนื้อกีบที่ผิดปกติ บิดเบี้ยว โค้งงอ หรือเป็นร่อง โครงสร้างของกีบเท้าโคประกอบด้วยไรกีบ เป็นส่วนรอยต่อระหว่างผิวหนังของขากับผนังกีบ เป็นจุดเริ่มแรกในการสร้างผนังกีบออกมา ผนังกีบทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวทั้งหมด โดยเฉพาะขอบผนังกีบ ส่วนที่สัมผัสพื้นดิน พื้นกีบเป็นส่วนที่มีความแข็งรองจากผนังกีบ อยู่ส่วนล่างสุดของกีบ และสัมผัสกับพื้นดินตลอดเวลา โดยปกติโคที่มีสุขภาพดี พื้นกีบจะมีความหนาประมาณ 5-7 มิลลิเมตร ส้นกีบเป็นส่วนท้ายของกีบที่ปกคลุมส้นเท้า ช่วยให้การก้าวเดินของเท้าคล่องตัว มีความแข็งน้อยค่อนข้างนุ่ม ซอกกีบหรือง่ามกีบ เป็นส่วนรอยต่อเชื่อมระหว่างกีบเท้าด้านนอก และกีบเท้าด้านใน มีการหมักหมมของสิ่งสกปรก หรือเชื้อแบคทีเรียได้ง่าย กีบเท้าโคที่ปกติมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านหน้าของกีบเอียงทำมุมประมาณ 45 องศา โคตัวผู้กีบเท้าจะยาว 4 นิ้ว ส่วนโคตัวเมีย กีบเท้าจะยาว 3 นิ้ว การวัดความยาวของกีบเท้าจะวัดจากกีบเท้าด้านหน้า ส่วนความสูงของกีบเท้าจะวัดจากความหนาของส้นกีบ เมื่อกีบมีความยาวเพิ่มขึ้น จะทำให้มุมปลายกีบแหลมขึ้น หรือน้อยกว่า 45 องศา ทำให้โคต้องยืนในลักษณะยืนบนส้นเท้า ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการเจ็บเท้า หรือเกิดรอยช้ำเป็นแผลที่พื้นกีบได้ นอกจากนี้กีบเท้าที่มีความหนาเกินไป จะทำให้กีบเท้าแบะออกด้านข้าง หรือกีบเอียงทำให้เกิดปัญหาขณะเดิน ในการตัดแต่งกีบเท้าโคให้เข้ารูปปกตินั้น ควรใช้อุปกรณ์ช่วยยกขาโคหรือซองบังคับโคที่มีอุปกรณ์ช่วยยกขาโคเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน การตัดแต่งกีบโคเริ่มจากกีบในขาหลัง โดยกำหนดความยาวและความหนาของกีบที่ต้องการตัดออก ใช้คีมตัดปลายกีบส่วนที่ยาวเกินออก และใช้คีมขลิบขอบกีบด้านนอกของกีบในออกเพื่อลดความหนาของพื้นกีบ จากนั้นใช้มีดปาดพื้นกีบออกเป็นแผ่นบางๆ ใช้เครื่องเจียนกีบ แต่งพื้นกีบและขอบกีบ ควรระวังอย่าปาดลึกเกินไป อาจทำให้เกิดแผลเลือดออกได้ ตัดแต่งกีบนอกของขาหลังให้เท่าหรือขนาดใกล้เคียงกับกีบใน แต่งเว้าด้านในของกีบให้เรียบ หลังจากตัดแต่งเสร็จแล้วใช้จุนสีหรือคอปเปอร์ซัลเฟตละลายน้ำทาพื้นกีบให้ทั่ว